สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยวันนี้พี่จิ๋มทั้งวันเลยนะคะ มาที่มาบ้านมาดามนะคะ คุณแม่มาบ้านแม่นะคะ มาดามบอกว่า ตอนนี้มีพนักงานภาครัฐนะคะ ที่เข้ามาดูแลแม่วันหนึ่งประมาณ5รอบนะคะ ตอนนี้เขาเข้ามาทำอาหารว่าง ให้นะคะ
Har du fått ut glasögonen?
ก็เป็นคล้ายกับแอปเปิล
Vad kostar de då?
juice แอปเปิล
Hur mycket?
What is name of this one? Apple what?
Apple cream?
Apple cream เนี่ยมาเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดามวันนี้เขาบอกว่าเขาอยากอยู่แบบสบายสบายนะคะง่ายๆอ่ะ มาฮัลโหลเย่เย่ แม่บอกว่าฉันอยากจะออกกล้องจังเลยให้ถ่ายทอดสดให้ฉันได้ไหม เย่ตอนนี้เขากำลังทานอาหารว่างนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ซึ่งจะมี พนักงานภาครัฐนะคะ เขามาดูแลนะคะ มาดูแลแม่ ซึ่งจะต้องมียาให้ทานนะคะ น้องเขากำลังดูตามตารางที่ พยาบาลสั่งยาให้แม่ทานนะคะ แกจะไม่เหงานะคะ จะมีคนดูแลตลอดนะคะเยอะ happy anytime hello happy happy <laughs> แล้วก็มีอาหารเย็น
Hinner du med? Hinner du med?
<laughs> อยู่
Ja.
เขาบอกว่าเขาถามกับคนที่มาดูแลนะคะ ว่าเธออยากเข้ากล้องไหม
Ska du ha en till Alvedon nu?
<laughs> ตอนนี้เขาก็เกียมยานะคะ
Ska du Alvedon?
Alvedon.
Ja, ska du ha en till? Eller vill du ha en?
Ja, du vet, jag har bara
เขาจะเกียมยานะคะ
inte så mycket Alvedon.
Ja.
Men jag får vara utan.
Okej.
Ja.
Då har du bara en till. En bara.
Ja, och så den här som jag ska suga.
คนที่นี่นะเขาจะถ้าเขาจะต้องให้แพทย์นะคะ
Det har du det redan. Mm.
สั่งยาให้ทานนะคะ ว้าว How many medicine mama?
Mm.
Two medicine สองนะคะ 2 เม็ด
Det har pappa köpt i Myrås.
That we put into the bank and buy two
อ๋ออันนี้เขาบอกว่ายาที่
in euro.
พี่จิ๋มไปซื้อให้แกเมื่อครั้งก่อนนะคะ คือเวลาไปซื้อยาให้นะคะจะต้องมีแพทย์สั่งไปว่าให้ซื้อยาอะไรนะคะ แล้วจึงจะทาง Apotek จะสั่งยาให้นะคะ คือเหมือนกับร้านขายยานะคะ เราจะไปซื้อแบบอยากซื้ออะไรเหมือนเมืองไทยไม่ได้ค่ะ จะต้องมี ใบจากแพทย์ สั่งมาเท่านั้นนะคะ อันนี้น้องเขาเป็นชาว Where you from? From Philippines, right?
Vill du ha smörgås?
Yeah.
น้องเขาเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ เป็นคนฟิลิปปินส์ค่ะ อยู่ที่นี้ประมาณ 6 ปีแล้ว นะคะเขาก็พูดภาษาสวีเดนได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทำเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ จะเข้าไปดูแลคน ชรา จะเข้ามาดูแลคนชรานะคะ เตรียมอาหาร เตรียมยา นะคะ แล้วก็ <laughs> กวาดจนเกลี้ยงเลยนะคะ นี่กวาด Good bra mama.
Yes.
Yes.
Can you speak little English?
<laughs> พูดได้คำเดียวค่ะภาษาอังกฤษ Only can you speak English?
Yeah.
<laughs> นะคะ Is a medicine now.
Det här är tugg.
อ่าฮะ โอเค Take it.
Mm.
ว้าว เขาบอกว่าต้องเคี้ยวด้วยนะคะ ต้องเคี้ยวด้วย ต้องเคี้ยว คนอายุมากที่นี้นะคะ เขา จะเป็นคนที่ดูแลตัวเอง แล้วก็ การเป็นดูแลของภาครัฐนะคะ สม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าทุกคนที่มาที่นี่นะคะ ตั้งแต่รอบตอนเช้านะคะ ก็จะเขียนเอกสารไว้เลยนะคะ ว่าเช้านี้ใครมา แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่เช้า Everybody have to writing.
Yeah.
You also writing, right?
Yeah, I will write.
โอเคเขาก็ต้องเขียนเหมือนกันนะ
<laughs>
Alltså,
คะว่าวันนี้ที่เขาเข้ามานะคะ เขาทำอะไรไปบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่บ้านหลังนี้นะคะ รู้ว่าเขาทำอะไรกันไป So have you writing and then you have to writing what you do?
Yeah. That what happened today.
Wow.
What he did.
อ่าฮะ โอเค Look, he's very handsome man. There, where you from? Philippines. โอเค
Philippines.
อันนี้เขาจะเขียนนะคะ ให้เรารับทราบว่าวันนี้เขามาดูแม่ยังไงนะคะ นี่นะคะ So แล้วก็ what time you have to bring make the food for her?
I don't know. I'm not sure what time.
But you have to play with her after.
Tar och
No, she playing alone.
She play by herself.
Yeah.
Okay.
Maybe you're here like in 1 hour.
อ่าฮะ
You're gonna watch it like how you play bingo. Put it in YouTube if you want.
<laughs> แม่เขาจะเล่นไพ่นะคะ เดี๋ยวจะเล่นปิโก้ แล้วก็เล่นไพ่ คือที่นี่เขาจะมีกิจกรรมนะคะ ให้คนสูงอายุนะคะ เขานั่งเล่นคนเดียวก็ได้ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาได้เรียนรู้
Mm.
ความจำของเขาไปเรื่อยๆ I think he can learn like to remember.
Mm. Yeah.
อันนี้นะคะ
Mm.
อันนี้เขาก็เขียน report นี่มาดามเขาก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเขาทำอะไรบ้าง เมื่อตะกี้คือไปถ่ายตอนที่ทำแยมนะคะเขาบอกว่าเขาอยากเห็นในวิดีโอแบบนั้นนะ <laughs> เอาให้เขาดูนะคะ แล้วเขาก็ happy
Stannar du kvar då och var med när jag...
สวัสดีทุกคนค่ะ
Nej, nej.
Ah.
Men hon vill se att jag
Ja, men vi ska möta Magnus om 10 minuter i Dumnäs. Now we shall go and meet Magnus.
<laughs> Yes. Okay, because we have to looking for wood.
Yes.
โอเค ตอนนี้พี่จิ๋มจะไปแล้วนะ เพราะว่าไปดูไม้เพื่อจะทำบันไดนะคะ แล้วก็ไมนุสเขาก็รออยู่ที่โรงไม้นะคะบริษัทไม้
tar den där du.
Ja.
เขาเป็นคน
Ät om det.
Nej, det går bra.
ใจดี เขาจะบอกให้ทุกคนกินหมด แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ให้ด้วย <laughs> Sometimes she buy lottery and give to everybody.
<laughs> Ja.
So mama, we have to go to make go to buy some wood and
Mm.
Går till Benab.
then we have to say
Vad sa du?
Åker till Benab.
goodbye.
Kök där. Ska möta Magnus
Ska ni det?
ตอนนี้พี่จิ๋มก็ม
där.
Jaha.
ีเขารออยู่ที่โรงไม้นะคะ เดี๋ยวพี่จิ๋มจะไปที่นั่น แล้วก็ตอนนี้ก็ต้อง say goodbye
Men då kommer ni inte
มา เดี๋ยวนะคะ
in här någon kväll eller?
เดี๋ยวเราค่อย มาอีกนะคะ
Ni kommer väl inte in här ikväll?
Nej, nej.
Nej. Eller kommer tillbaka?
So
Hej då.
Hej då. Ska du träffa?
Mama, we have to say goodbye
Mm.
Ja, goodbye.
everybody. <laughs> Madam
Ja. Men här, vad är det här?
smiling. <laughs> เขาบอกว่า <laughs> เห็นไหมว่าเขาอายุมากแล้วนะ มีรอย
Ja, oj.
Vad tycker du om mitt hår?
Men hon torkar mina
<laughs>
<laughs> Okay.
tårar idag.
Okay, Mama, beautiful already. Okay, say goodbye to everybody.
Mm. Ja. Hej då.
Okay.
Ja.
Bye bye. Hello.
Hej då.
Nu får du lära dig gitarr då.
<laughs>
Vi är asiat så vi förstår.